สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพค่ะมาพบกับจังหวัดสระแก้วนะคะ ในช่วงนี้ของจังหวัดสระแก้วก็คงจะเหมือนกับหลาย ๆ จังหวัดของประเทศไทยของเราที่กำลังมีการจัดเก็บข้อมูล ความจำเป็นขั้นพื้นฐาน หรือเรียกย่อ ๆ ว่าจปฐนะคะ ซึ่งเป็นกระบวนการของกระทรวงมหาดไทยที่ได้รับมาดำเนินการเพื่อที่จะ นำข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชน แต่การจะไปพัฒนาได้นั้นจะต้องมีการจัดเก็บข้อมูลกันก่อน ทีมงานของเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ไม่ว่าจะเป็นระดับตำบล ระดับอำเภอ และก็ของจังหวัด ก็จะดำเนินการในระยะนี้ ถ้าหากท่านได้รับการสอบถามข้อมูลนะคะ ก็ขอให้ให้ข้อมูลตามความเป็นจริง เพราะข้อมูลเหล่านั้นจะเป็นข้อมูลที่จะนำมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของท่านของคนในชุมชน ในหมู่บ้านในตำบล แล้วก็ ส่งผลไปถึงระดับประเทศด้วย ในส่วนของจังหวัดสระแก้วนะคะ ก็มีเป้าหมายที่จะต้องทำการสำรวจจปฐเนี่ยอยู่ หนึ่งแสนกว่าครัวเรือนนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มีการมอบหมายให้กับส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะลงไปทำการติดตามการดำเนินงานไปตรวจสอบดูว่ากระบวนการเป็นไปตามที่ทางกระทรวงมหาดไทยได้กำหนดไว้หรือไม่อย่างไรนะคะ ในส่วนของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดก็ได้รับมอบหมายให้ไปทำหน้าที่ที่ อำเภออรัญประเทศนะคะ ซึ่งเราก็ไปลงในพื้นที่มาจำนวนเป้าหมายในพื้นที่ก็ หนึ่งหมื่น กว่าครัวเรือนนะเราก็ไปดำเนินการก็ใช้วิธีการสุ่มนะคะ สุ่มตรวจสุ่มไปติดตาม จุดแรกที่เราไปก็อยู่ที่ตำบลท่าข้ามนะคะ จุดที่สองก็อยู่ที่ตำบลหนองสังอยู่อำเภออรัญประเทศนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยภาพรวมของการดำเนินงานทั้งทีมงานพัฒนาการอำเภอนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนที่ลงไปแล้วก็ทำการมอบหมายภารกิจให้กับทางอาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสมทำการสำรวจข้อมูล เป็นข้อมูลที่เป็นความจริงนะคะ แต่ก็อาจจะมีอุปสรรคข้อขัดข้องบ้าง เช่น มีบ้านเลขที่มีเจ้าบ้านแต่ไม่มีคนอยู่ นานติดต่อกันเกิน หก เดือน ก็จะไม่มีการสำรวจ อันนี้จะเป็นข้อมูลให้ทราบ ส่วนประชากรที่อยู่ในพื้นที่นะคะ ที่อยู่ในบ้านหลังนั้น ถ้าอยู่กันไม่ครบ หก เดือนก็จะไม่นับไม่แจงนับนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ขออนุญาตนำมาเสนอ จากข้อมูลที่เราสุ่มไปนะคะจำนวน สองตำบล ตำบลแรกที่ตำบลท่าข้ามนะก็ไปดูการจัดเก็บข้อมูลก็อาจจะต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติมกันนิดนึง ในกรณีที่มีการสำรวจข้อมูลแล้วมีการถามว่ามีบุคคลอายุศูนย์ถึงหกปีไหม ถ้ามีมีกี่คน ถ้าไม่มีไม่มีก็ติ๊กถูกแล้วให้ข้ามไปข้ออะไรนะคะ ตรงจุดนี้บางทีทางเขาไม่มีไม่มีก็ไม่กรอกอะไรเลย ไม่ว่าจะตอบว่ามีหรือไม่มีก็ไม่กรอก อันนั้นก็จะเป็นคำแนะนำที่เราไปให้เติมเติมเต็ม แล้วก็จุดที่สองที่จะมีอุปสรรคก็คือใช้ดินสอในการกรอก เพราะว่าผู้กรอกเนี่ยเกรงว่าจะผิดแล้วเดี๋ยวจะแก้ลำบากนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยทางทีมงานทางพัฒนาการอำเภอได้บอกว่าขอให้ลงด้วยปากกาสีน้ำเงินนะคะ อันนี้ก็เป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆหลังจากนั้นเราก็ได้ตรวจสอบดูว่าเมื่อกระบวนการของการจัดเก็บข้อมูลมาแล้วนะคะ ผู้จัดเก็บข้อมูลเจ้าบ้านเซ็นชื่อ ผู้จัดเก็บข้อมูลเซ็นชื่อ แล้วก็ต่อด้วยทางผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันในพื้นที่จะต้องรับรองข้อมูล แล้วก็นำข้อมูลนั้นไปประมวล ซึ่งตอนนี้ทางอำเภออรัญประเทศนะคะ ก็อยู่ระหว่างการเรียงเรียงร้อยข้อมูลออกมาเป็นในระดับอำเภอ แล้วก็จะเปิดเวทีในการทำการรับรองข้อมูลนั้นอีกครั้งหนึ่ง ข้อมูลก็ถึงจะสำเร็จนะคะ ก็คาดว่าประมาณสักต้นเดือนมีนาคม อันนี้ก็เป็น